มาเป็นกำลังใจให้ nidcha ด้วยการดูโฆษณา สามสิบ วินาทีนะคะทุกคน
นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก กีบดอกไม้นี่ดูเหมือนว่ามีเพียงพัดไล่ลำหมุนวนของเทพธิดาหยุนเหมียนเท่านั้น ที่จะหลงเหลืออยู่ตอนนางร่ายเวท เทพธิดาหยุนเหมียนยังปรากฏตัวที่นี่ นางเป็นคนทำลายภาพลวงตาของข้า และฆ่าปีศาจงูดำงั้นเหรอ เป็นไปได้ไหมว่า ปรากฏตัวของจักรพรรดิจิ้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับนาง เรื่องของจักรพรรดิจิ้นสำคัญมาก ข้าต้องตามหาเทพธิดาหยุนเหมียนเสียแล้ว ต้องถามนางให้ชัดเจน ถนนสายหลักเมืองหลวง ดูเหมือนว่าการไปจักรพรรดิไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในระหว่างทางกลับมา เฟิ่งเซียวก็คิดจะแก้ไขอนุสรณ์สถานจริงๆ ไปปาน รีบไปจัดการเรื่องนี้ทั้งหมดทันที พอกลับถึงวัง ค่อยพบกันใหม่ ขอรับ ให้เหมียน เออ ยังไม่รีบไปอีก ใช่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 ไปด้วยความเร็วแสงขอรับ เมื่อกี้ปายป่านพูดถึงข้าเหรอ เฟิ่งเซียวไปจัดการเรื่องอะไรให้ข้าเนี่ย มันเกี่ยวกับข้าหรือเปล่านะ เหมียนเอ๋อ อยู่ทางนี้ลำบากหรือเปล่าเนี่ย ไม่ลำบาก หลังจากที่กลับมาที่นี่ผ่อนคลายซะหน่อยเถอะนะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะชอบอยู่ภายในเมืองหลวงกับข้ามากนะเนี่ย อยู่กับเจ้าชอบอะไรกันเล่า ข้าชอบดอกไม้ไฟที่อยู่ในเมืองหลวงที่มีชีวิตชีวาสดใสนั้นมากกว่าจ้ะ โลกทั้งใบเป็นของข้า ประชาชนอาศัยอยู่และทำงานอย่างสงบสุข ก็เป็นที่พอใจของข้าแล้ว ถ้าเจ้าชอบดอกไม้ไฟในเมืองหลวง ไม่เท่ากับชอบข้าหรอ เจ้าก็หลงตัวเองไป ไม่ใช่ผลข้างเคียงจากการกินยาใช่ไหมเนี่ย ไม่มีผลข้างเคียงหรอกนะ หลังจากกินยาวิเศษ ร่างกายข้าก็รู้สึกดีมากเลยรู้ไหม เหวียนเอ๋อ รอจนข้าหายดีในวันข้างหน้านะ เจ้าอยากจะชมโคมไฟของบ้านเรือนนับพันพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกกับข้ามิล่ะ ฮะ หลังจากนี้ข้าเป็นเทพธิดา หลังจากนี้จะอยู่กับเฟิ่งเซียวได้จริงๆนะหรอ เออ ทำไมจู่ๆถึงพูดแบบนี้ล่ะ พวกเราลองนึกถึงวิธีรักษาโรคเก่าของเจ้าก่อนนะ เป็นเพราะตัวตนเทพของเหมียนเอ๋อเป็นอมตะ ยังไงก็ต้องมีข้อกังวลอยู่หรือเปล่านะ เฟิงเซียวไม่ต้องกังวลไปนะ เพื่อนของข้าจะช่วยหายาวิเศษให้ โรคเก่าของเจ้าจะหายเป็นปกติในไม่ช้า เพื่อนของเจ้าสุนัขจิ้งจอกกับนกแก้วนั่นใช่ไหม ใช่แล้ว เสี่ยวจิ่วกับเฉินชวนเขา เอ้ย เจ้ารู้ได้ไงว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกกับนกแก้วนะ เจ้าลืมไปแล้วหรือไง ในโลกใบนี้มียาวิเศษอยู่สามชนิดเท่านั้น ข้ากินไปหนึ่งอย่าง แล้วข้าก็เข้าใจสิ่งที่สัตว์พูดแล้ว มีเรื่องแบบนั้นด้วยเหรอ เอ้ย ช้าก่อนนึกขึ้นได้ หยุนเอ๋อบอกข้าการทำงานหนักแล้วโลกนี้มีแค่สามชนิดเท่านั้นไม่มีอีกแล้วยะ ตอนนั้นเฟิ่งเซียวเข้าใจสิ่งที่จิ้งจอกเก้าหางพูด ดังนั้นข้าจึงคิดถึงเหตุผลที่ไร้สาระขึ้นมา ทำไมเขาถึงยังจำมันได้อีกนะ
เหมือนว่ายุ่นเอ๋อเนี่ยจะไม่รู้นะคะเนี่ยว่าพระเอกของเราเนี่ยความจำดีฉลาดแล้วก็มีแผนการนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มรู้แล้วเพราะนางเอกเราเป็นคนฉลาดนะ ถึงแม้ว่าอะไรที่เกี่ยวกับพระเอกอ่ะจะค่อนข้างรู้ช้านิดนึง จริงๆนะ เรื่องความรักนอกจากความรักคือนางเอกฉลาดมาก แต่เรื่องของเฟิงเซียวนี่นางเอกโง่โง่คือแบบว่าเฟิงเซียวเขาต้องเป็นคนอ่อนแอ เฟิงเซียวเขาต้องเป็นคนไม่รู้ภาษีภาษาอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือนางมีความเอ็นน่าเอ็นดูแต่บางครั้งก็น่ารำคาญนะคะ